สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะที่ป้าว่าป้าจะพามาดูคุณลุงทำงานนะคะ เอามุมไหนดี ไกลไปเนาะ อันนี้ก็คือคุณลุงกำลังจะเข้าประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากพักเที่ยง อันนี้ก็ <laughs> ป้าจะถ่ายมุมไหนดีเนี่ย ก็คือเป็นห้องทำงานที่ไม่ใหญ่นะคะ เล็กๆนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ เพิ่งจะทานอาหารกันเสร็จนะคะ เพิ่งจะทานอาหารเที่ยงกันเสร็จ คุณลุงนี่อยู่ที่ไหนก็จะมีย่ามมีพิณ <laughs> ก็จะมีย่ามแล้วก็มีพิณ พอดีมองไปทางโน้นเห็นพิณแล้วก็ย่ามของคุณลุงนั่นนะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
อันนี้ก็คุณลุงกำลังจะเริ่มเข้าประชุมอีกนะคะ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นี่คือที่ ประชุมนะครับสำหรับ Zoom นะครับ ก็จะใช้ คอมพิวเตอร์นะครับในการ เข้า
โอ้ น่าจะเริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ
ซูม เริ่มมีเสียงนะครับก็จะ
เริ่มเข้าได้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เข้ามาแล้วนะครับก็จะ น่าจะเป็นเสียงเพลงที่เขาเปิดจากศูนย์
แต่ว่า
กลาง
ป้าก็คงจะไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้นะคะ เพราะว่าก็จะมีคน หลาย เยอะนะคะ ที่จะเข้าประชุมในห้องซูมนี้นะคะ ป้าก็คงจะต้องถ่ายดูคุณลุงทำงานอยู่ห่างๆนะคะ ตอนนี้กำลังเข้านะคะกำลังเข้าห้องซูมอีกครั้งหนึ่งหลังจากทานอาหารเที่ยงเสร็จนะคะ ป้าก็พามาดู
พี่น้องที่ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยก็เข้ามานะครับตามเวลา นัดของเรานะครับ เพื่อจะดำเนินการต่อนะครับการประชุมของเรานะครับ เรายังมีวาระ เยอะนะครับ เราก็ใช้เวลากับวาระที่สำคัญ นะครับ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับ ใช้ เวลาให้คุ้มค่านะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง ผู้แทนทุกท่านนะครับที่ ได้เสียสละแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็น นะครับ เป็นสิ่งที่จะพัฒนาสรทต่อไป นะครับ
อาจารย์อ่อนจันทร์ครับ
ครับผม
พอดีผมก็ยังว่ามีผู้ร่วมประชุมของเรามันมีตัวแทน mission มาด้วยเนาะผมไม่แน่ใจว่าขอประธานช่วยให้ตัวแทน
ครับ
mission ได้มีโอกาสแนะนำกับพวกเราได้ทราบไหมครับว่ามี
ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้เปิดโอกาสเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีภาคีเข้ามา เดี๋ยวผมจะใช้เวลาให้ฝ่ายภาคี เราได้แนะนำเนาะขอบคุณมากครับ ท่านบิชอปก็เดี๋ยวให้ท่านบิชอปแนะนำก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมอบเวลาให้ท่าน นะฮะ ให้ท่านแนะนำว่ามีภาคีไหนที่เข้าร่วมกับเรานะครับ
ป้าถ่ายไกลๆหวังว่าจะไม่เห็นใกล้นะเนี่ย
ก็
ดูภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ยังมาไม่ครบเนาะ นะครับตอนนี้ก็ที่จริงก็ เข้าก่อนเวลานั้นก็ดีนะครับที่จริงเหลือ 4-5 นาทีเนี่ยเราควรจะเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาอย่างนั้น นะฮะก็เพื่อเป็น ระเบียบนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ใส่ใจ ในเรื่องของเวลานะครับ เข้ามาแล้วก็เปิดหน้ากล้องได้นะครับเพื่อเราจะได้ทราบนะครับบางท่านก็กำลัง ทำอยู่กับเทคโนโลยีอยู่ก็มีนะครับ เชิญนะ
อาจารย์ก็จะประชุม ห้องนี้วะ
ค่ะ
อ๋อ
ท่าน
จ้ะจ้ะพี่ถ่ายได้ไหม อันนี้ก็เป็น อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะที่เข้าร่วมประชุมซูมในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่
คุณลุงก็อยู่มุมนั้นนะคะ
มีโอกาสนะครับเข้ามาร่วม
อีกท่านหนึ่งก็อยู่มุมนี้
สมัชชาปีนี้นะครับ หลายท่านก็ส่งภาพสัญญาณภาพมาแล้วนะครับจากหลายพื้นที่นะครับถ้าจะดู ถ้าพี่น้องในจอก็ดูตามได้เห็นหลายท่านมาแล้วท่านอาจารย์สุทินหลายท่านมาแล้วนะครับน่าจะเข้ามาในห้องแล้วนะครับการประชุมของเรานี้มีพี่น้องภาคีเข้ามาร่วมนะครับท่านมาสังเกตการณ์เนี่ย ผมก็จะเชิญท่านบิชอปที่จะแนะนำภาคีที่ท่านเข้ามาร่วมกับเรานะครับในวันนี้นะครับ ท่านบิชอปอยู่ไหมครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้คุณลุงเริ่มเข้าห้องประชุมแล้ว ป้าก็จะถ่ายอยู่ห่างๆนะคะ
ท่าน โอเคท่านบิชอปอำนวยนะครับ
ก็จะมี ผู้เข้าร่วมประชุมอีกสองท่านนะคะท่านหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้
แต่ว่าเห็นชื่อท่านบิชอปอยู่ในช่องนี้ก็เป็นอยู่ที่น่านนะครับ
อีกท่านหนึ่งก็จะอยู่ตรงโต๊ะนี้นะคะ
มาแล้ว
นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับภาคีที่เข้ามาร่วมก็ มีนอร์เวย์นะครับ ผู้ประสานงาน ของนอร์เวย์นะครับก็คือ คุณสุมิตราหรือคุณตึ้งของเราเนี่ยครับขอโบกมือทักทายหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับครับพี่ตึ้งนะครับจากแบบเป็นผู้แทนของผู้ประสานงานประเทศไทยของเรานะครับ
อ๋อ
ผู้แทน
ครับ
NMS นะ
ครับ
อาจารย์อันเน่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับอาจารย์อันเน่นะครับอยู่ไหนเนาะ โอ้สวัสดีครับอาจารย์โอ้ยังเหมือนเดิม ยังสวย สวยเหมือนเดิม
ก็ต้องขอโทษด้วยครับที่ เราไม่ได้แนะนำ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ
จะมีภาคีอื่นๆไหมครับท่านอาจารย์
ก็ ความผิดของผมต้องขอโทษด้วยครับเป็นความผิด
ครับครับผมภาคีอื่นๆมีอีกไหมครับ
อาจารย์จุรกีครับ
ตุรกี จากฟินแลนด์ใช่ไหมฮะ
อาจารย์จุรกีครับ
ครับผม จากตุรกี
ครับจาก
ยินดีต้อนรับนะครับอาจารย์นะครับจากฟินแลนด์นะครับ ก็
มีสองนาทีมีสองคนนะครับ
ฮ่องกงด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ขอโทษอาจารย์เอลิก้าเป็นคริสตจักรท้องถิ่นของฮ่องกงครับ อาจารย์เอลิก้าอยู่ไหนครับ ขอโทษครับ
อาจารย์อานิต้าก็ทักทายกันอยู่เมื่อวานนี้แต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าท่านมาในนามของนามไหนฮ่องกงหรือว่า นามอย่างไรนะฮะนี่ก็ขอเชิญท่านบิชอปที่จะช่วยแนะนำครับ
อาจารย์อนิต้าครับ
สวัสดีค่ะ
เจออาจารย์อนิต้าแนะนำตัวขอโทษครับ
ดิฉันชื่อแอนนิต้าค่ะ
ตอนนี้คุณลุงก็ กำลัง ต้อนรับพี่น้องรู้สึกว่าจะเป็น จากภาคีนะคะที่เข้าร่วมในประชุมในครั้งนี้ จากประเทศต่างๆนะคะ
ก็เป็นมิชชันนารีคริสตจักรท้องถิ่นนะครับ ก็มาเป็นมิชชันนารีอยู่ พักขาวแล้วก็ช่วยสะพานของเรานะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อนิต้า
ครับยินดีต้อนรับอาจารย์นะครับก็ประชุมมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละแต่ก็ย้อนหลังมาต้อนรับอีกก็ไม่เป็นไรนะครับขออภัยพี่น้องด้วยนะครับผมในนามของประธานก็ต้องขออภัยนะครับแต่ท่านบิชอปท่านก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าก็อาจจะผิดพลาดตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะก็ป้าคงจะต้องถ่ายดูคุณลุงทำงานอยู่ห่างๆนะคะโดยมารยาทแล้วงานประชุมแบบนี้เขาก็ให้เฉพาะผู้แทนที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมประชุม
ก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่แต่ว่ามันก็ เราประชุม ซูมมันก็เลยทำให้ตื่นเต้นหลายอย่างเนาะมันก็ ทำให้เกิด ข้อผิดพลาดได้ต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ
ที่จะเข้าห้องแล้วก็ฟังด้วยได้นะคะ
พี่น้องที่มาแล้วนะครับท่านศาสนาจารย์บุญมีก็ได้ดำเนินการไปจนถึงขั้นตอนเลือกนะครับว่า
ก็ ถ้าเป็นที่ประชุมที่ไม่ใช่ทางซูมนะคะ
ก็เลือกเอาข้อ สองที่บอกว่าพรุ่งนี้จะมีการเลือก
ก็เหมือนกันนะคะเขาจะให้ผู้แทนแต่ละแห่งเข้าไปเท่านั้น
คณะทำงานใช่ไหมไปคณะทำงานไป
คนอื่นจะไม่มีสิทธิ์เข้าห้องประชุม
อะไรนะเขาเรียกว่าไปหาข้อมูลว่าจะทำยังไงจะแต่งตั้งจะมีกี่คนจะอะไรต่างๆน่าจะเป็นส่วนนั้นนะครับส่วนที่จะไปทำงานนะครับ
ป้าก็ขออนุญาต คุณลุงแล้วก็ อาจารย์ที่อยู่ที่นี่ว่าขอถ่ายคลิปบ้างแต่ว่าคงไม่กล้าเข้าไปถ่ายที่ห้องประชุมที่เพิ่นกำลังประชุมซูมกันอยู่
ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นรายงาน
แต่สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศการทำงานของคุณลุงนะคะ
นะครับ จาก
สวัสดีค่ะ
ผู้